ลองมากอยตัวสะกดนะครับ ตัวบะนะครับกับตัวญะเนี่ยเวลาสะกดอ่าเป็นตัวสะกดเนี่ยมันจะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ จะแตกต่างกันนิดหน่อยมันก็ลองมาดูนะครับ อันนี้เขียนเป็นภาษากำอู้นะ กับ บอกับ คอยตอบสักหน่อย นะครับ นะลองลองมาเขียนเป็นภาษาล้านนานะฮะกับนะฮะ กับเสียงจัตวานะครับเพราะนั่นตัวกะนะครับ อ่า บะสะกดนะฮะถ้าเป็นภาษาไทยก็อย่ากับแล้วครับกับนะ แต่กำเมืองล้านนามาได้นะครับต้องเอาไปไว้ทางลุ่มนะอ่าลุ่มปอเนี่ยตัวนี้จะต้องเป็นหางนะครับ อ่ากับนะต้องกับบอ อ่าตัวนี้มันต้องมีอะกันย่อนนะ ทางลุ่ม กับบอกกับนะครับ ตัวนี้มีตัวละกั้มนะครับ อ่า ตัวนี้ บ่บ่เอาไว้ทางลุ่มนี่นะฮะอ่าบ่บ่ใจอย่างนี้นะฮะอ่าตัวนี้อยู่ทางบนนะฮะตัวทางบนนะฮะ แต่ก็อ่านเหมือนกันนะฮะกับบอกกับนะฮะกับเหมือนกันนะฮะกับเหมือนกันบ่มีกลับนะฮะมันมีกลับ กับบอกกับเหมือนกันนะฮะเอาลอเอาละนี่ไปไปประดับไว้ว่าได้นะครับอ่าแต่แต่ต้องเขียนต่างกันฮะตัวตัวนี้ตัวบะจะอยู่ข้างบนนะ อันนี้เป็นหางนะฮะ ถ้าถ้าถ้ามีลอลอกั้มเนี่ยมันตัวบะจะอยู่ข้างบนนะ คอยนะครับ คอยตัวนี้เสียงออกคอควายเลยไม่ใช่กอยนะ ถ้ากอยต้องใจตัวกะนะฮะนะตัวกะนะฮะกอยอันนี้กอย อ่ากอยนะฮะแต่นี่เราจะเขียนว่าคอยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจตัวคะนะครับ อ่าตัวนี้นะฮะตัวคะ อ่านี่คอยนะครับต้องออกเสียงคอยนะครับมาคอย ตอบนะครับตอบ ตอบเสียงเอกนะฮะเสียงเอกเพราะนั้นต้องใจตัวตะนะครับ ตอบ เอกฮะ อ่าตอบนะฮะอ่าภาษาเดิมๆเขาป้นเขียนแบบนี้ก็ได้นะฮะแบบนี้ก็ได้ฮะ ใช้หางนี้ก็ได้นะฮะตอบนะฮะในในเอกสารโบราณก็มีนะฮะตอบอย่างนี้นะ แต่ อ่าเขาจะเอาไว้ทางบนเนี่ยอีกก็ได้นะครับได้ได้สองอย่าง ก็ก็แล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะฮะไอ้ตอบเนี่ยนะฮะอ่าเพราะว่าเราเจอเอกสารโบราณเปิ้นเปิ้นเปิ้นก็เขียนไว้สองอย่างเนี่ยนะแต่ เอาไว้ทางบนนี่จะเหมาะสมกว่าเพราะว่ามันจะ อ่าเข้าท่ากว่านะครับ ตอบซักนะครับซัก อ่า ตัวสะอ่า สักนะครับอ่า สักน้อย อ่าน้อยนะครับน้อย น้อยนี่มันเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าผมมีหอน้ำเนี่ยมันน้อยนะครับน้อยน้อยเป็นเสียงตรีนะครับ น้อยเสียงตีเพราะนั้นเสียงโทพิเศษนะฮะน้อยเสียงโทพิเศษเพราะนั้นภาษา ภาษากระปู้นะครับผมอ่า ได้ได้ได้ ได้เอาสัญลักษณ์จุดเนี่ยไปไปประดับไว้นะครับเพื่อให้รู้ว่าอ๋อนี่เสียง โทพิเศษนะน้อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันมีจุดเนาะ ถ้าอ่านทั่วไปพวกก็อ่านว่าน้อยนะน้อย นะน้อยนี่มันเสียงโทธรรมดานะน้อย น้อย สักน้อย น้อยน้อยมันเสียงโทธรรมดานะ กำเมืองเฮามันต้องอู้ว่าน้อยนะครับน้อยนะครับมันต้องน้อยน้อยโทพิเศษนะฮะน้อยหอน้ำฮะ ตัวหน้านะครับ อ่า เอาไว้ตั้งรูปนะครับอืม ตัวอะนะครับอ่าไว้ตั้งรูปเป็นอะกันย่อนนะครับไม่โทนะครับอ่าไม่โทก็คือหอกขอดจ้างนะครับไม่ขอดจ้าง อ่าตัวหญ้านะครับ ตัวหญ้าต้องเป็นเป็นหางนะครับอ่า อ่าหางก็ประดับให้มันตรงๆแบบนี้ก็น้อยครับน้อยนะครับ กับบอกกับ คอยตอบสักน้อยนะครับ อันนี้คือภาษาอ่านกำอู้ของภาษาละนาเอามาเขียนเป็นภาษาปริวัตินะครับ อ่า ก็ เขียนไปทำปกตินะครับกลับมากลับ กลับบอกกลับ คอยนะครับตัวนี้ใจตัว คอคนแตนนะครับ คอยนะครับ ตอบ สัก สักน้อยนะครับ อ่าถ้าเปิ่นเป็นมาลังใต้พวกก็อ่านว่าเปิ้นหมูเรื่องภาษาละนาเปิ้นมาหันหมูเปิ้นก็อ่านว่า กับบอกกลับ คอยตอบสักน้อยนะครับมาแต่ คนที่เปิ้นเรียน ภาษาละนามาหูนะครับว่าภาษานี่เป็นปริวัติแบบสองเพราะฉะนั้นต้องอ่านว่า กับบอกกับคอยตอบสักน้อยนะครับต้องอ่านอย่างนี้นะครับ